นิ้วล็อค ปวดข้อเข่า ชามือชาเท้า เดินมีเสียงดังครีมนวดนะครับครีมนวดลดปวดลดอักเสบ สมุนไพรนาคี นะครับเนื้อครีม สีขาวๆนะครับ ซึมเร็วไม่เหนียวเนอะหนะ ทาได้ทั้งวันสูตรเย็น ลดปวดลด เอ็นอักเสบ คลายเส้น ลดปวดลดอักเสบของกล้ามเนื้อเส้นเอ็นหลอดเลือด สำหรับคนที่มีปัญหา ข้อเข่ามีเสียงดัง
บ่เป็นหยังดอกน้องอ้ายเข้าใจ
กระดูกทับเส้น ปวดสะโพก ชาล้าวลงขา ก้มก็โอย ลุกก็โอย
ที่วันนี้เขามีความหมา
ทาน ที่เป็นแคปซูล นะครับ
ย
ทาน
กว่าอ้าย
ก่อนนอนวันละ1 แคปซูล 10 วันรู้เรื่อง ได้ทั้งนวดและกิน
ถึงแม้ฮอยฮักวันเก่าของสองเฮายังรบกวนหัวใจให้เสียดาย
ตัวนี้ จะเห็นผลเร็ว แล้วก็มีแถมครับโปร เดือนวาเลนไทน์ สบู่รากโสม
แต่อ้ายฮู้ว่าเสีย
สูตรแก้คันนะครับ
เจ้า
ตัวนี้นะครับดีมากลองใช้ดู
ไปแล้ ว